มาต่อสดบทพระไพารีพินาหกแปดครั้งที่เจ็ดประจำวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับบทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตังอาศวนาจะพารานางปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานางเอตัมมังคละมุตมังปฏิรูป,ปะเทสะวาโสจะปุพภะเอปุกเพจะกะตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปานิธิจะ เอตัมมังคะะมุตตมังพาหุสันจันจัสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุพาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังคะะมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานางพุตตะทารัะสังขโหอนากุราจะกัมมันตาเอตัมมังคะะมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะการนันจะกสังขโหอะนะวัชานิกรรมานิเอตัมมังคะะมุตตมัง อารตีวิรตีปาปามัชาปานาจะสัญโมอัป,ปะมาโทจะทำเมสุเอตัมมังครรมุตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกะตัญยุตากาเลนะสัมมัส,สวนังเอตัมมังคารมุตมังขันตีจะโสจะขันตีจะโสวจัตจส,จสตาสัมมะนานันจะทัศนังกาเลนะธรรมะ สากัะฉาเอตามังคระมุตมังตะโพจาพรหะมะจริยันจะอริยสัจ,จานาทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตามังคระมุตมังพุทธะโลกะธรรมมหิจิตตังยัสสะนะกรมปฏิอโศกังวิระชังเขมังเอตามังคระมุตมังเอตาทิสานิกตตวานนะสัมพัฒทะมะปะราชิตาสัพพัฒทะโสถิงคดฉันติ ันเตสังมังคระมุตตะมันติบทที่12บสทส่วนรัตนประรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเคสุวายังตะรัตนังปณีตังณโนสังอัติตถาคเตะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตณัสเจณสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัตชะคาสักยะมุนี สมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสมันทิปินจิอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธ,ธเศธโทรปาริวัตปาริวันนะยีสุจริงสมาธิมานนันติริกัญญะมาหุสมาธนาเตนะสมูนะวิชติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลราอัฏฐสตังปัสสทถาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทขิเนยยาสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปะยุตามะนะสาทันเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนำหิเตปฏิปัต าอาอมะยังอะมตังวิไคยาหารัทธามุทานิพุติงภุลชะมานาอิธรมปิสังเคราตตังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัถิโหตุขีนังปุรานังณวังมัติสัมภวังวิรัตตะจิตตายะติเกภวัมิงเตขีนะพีชาอะปิรุณหิฉันทานิพันติ ทีรายถาธรมปะทีโปอิรรมปิสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวรน,นติโขนตุบทที่13บทสวดธรรมบทสหัสวัอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปรชาอัตตะธรรมตัสสะโอสสสนิจจังสัญญาตาจาริโนเนวะเทโวณคันทัพูณพมาโรสหะพรหม,มุนาชิตังอป,ปะ ชิตังกะยิราตถารูปัสสะชันตุโนโ <c oughs> บทที่สิบสีบส่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตะมิทังเตนะพระคัวตาชาตนาชานตาปัส,สตาอะรหัตตาสัมมาสัมพุทธเทนะเอทะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมมะ ปรายะมาอิติกิรายะมาปิตากสะสมปทาเนณะมาตากะเหตุมาณยะคาเหณมาอากาปะระปะริวิตเกเญณมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพพะรูปะตายะมาสมาโนโนคะรุยะาตุเมเหตุอตตะนาวะ ชาเนยยาธาอิเมธัมาอากุสลาอิเมธัมาสาวัชชาอิเมธัมาวินยุขรหิตาอิเมธัมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัถะตุเมเหปะชะเหยยาธาธาตุมเหอัตตะนาวชาเนยยาธาอิเมธัมากุสลาอิเมธัมาอนาวัชาอิเมธัมาวินยุปัสสัทธาอิเมธัมาสมัตตา สมาธินาหิตายสุขายะสังวตตันติอัฏฐุเมเหอุปะสัมปัชชาวิหะเรยยายาถาติบ,าบทที่15บ้บทสวดอุปะเนยสูตรอุปะนนยติชีวิตะมัปปะมายุงชะรูปะนีตะัสะณสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขะมาโนปุญญานิกะยิราถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตะมัป,ปะมายังชะรูปะนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรารเนเปะมาโนโรกามิสังปะชะเหสันติเปโขโยทะกายณะสังยโม,มวาจายุทะเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมามโนปะกะโรติปุญญังธรรมูมหะเวรคติธรรมะจาริงธรโมสุจินโนสุขมามะวหาติ เอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนณทุขะติงคัตชติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสัมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสัมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนาตาติยะธาปัญญายะปัสสติอัฏฐ นิพินทติทุเขเเอสะมัคโควิสุทธิยาบทที่16บทสวดอปันนะกะชาดกอปันนะกัฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกาเอตักทัญญายะเมทาวีตังคันนะเหยยะอปันนะกังพระหุงเวสารนังยันติปัพะตานิวินานิจะอารามรุขะเจตานิมนุษสาภะ ยะตัดชิตาเนตังโขสารานังเขมังเนตังสาระมุตมังเนตังสารณะ,ม,ม,ารณะมาคัมมะสัพพะทุกขาปะมุตจติโยจะกพุทธันจะธรรมันจะสังคันจะกสารานังคโตจัตตาริอริยะสัจจานิสัม,มัปปัญญาะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขสัสะจะอาติกบังอริยันจะอัตถังขี่กลงทุกขูปัสมะ ขามินังเอตังโขสรารนังเขมังเอตังสารณมุตตะมังเอตังสาระนะมาคัมมะสัพพะทุกขาประมุจตจติบทที่17บทสวดพัดเทกพัทเทกะรัตกาาักคาถาอตีตังนานะวาคะเมยะนป,ปะติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำน,นึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตามปะฮีนันตังอปัตตันจะนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัทถะตัถักวิปัสสติอสังพิรังอสังกุปปังตังวิธาวิธามะนุภะรุหฮเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งทําปัจจุบันไม่งอนงนไม่คอนแคลนในทํามนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญทํานั้นหนึ่งเนืองให้ปปโปร่งโงเถิดอจเชวะกิจจะมาตับปังโกชัตยามาตัาหสุเวพึงทำความเพียรเสรียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนหฮิโนสังฆะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมาตันทิตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลวว่าผู้มีราตีหนึ่งจริญด้วยประการชนิดแลบทที่18บทสวดพินหะปัจ,จเจกขณะปาถะ ชราธรรมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาพาววินาพาวเราจะละเว้นความ เป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดผ้าจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสโกมหิตกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปาติสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกาิสามิกาลยานังวาปาปังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาติหรือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินถังปัจจะเวขิตัพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิดบทที่19บทสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมพทตังปุญญาสัมพทตังสัพเพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะศีลังรักขันตุสัพทาภาวนาพิรตตาโหนตุคจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังคาพระรัปตาปเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพโส บทที่ยีิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิาาาทานคาถาโยนัพฒนามเสยยาเยยาทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคเรโพธิคเรตหิงต,ห,งตหิงตาธรรมะทาเนนะพวันตุปูชิตาโสถิงกรณนเตทะวิหารมันเเรเทราจะมัชานวากาจะพิขโว สารามิกาฐานาปาติอุปาสกาคามาจะเศษคามาจาเทสานิคามาจะอิสราสป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสธชาตาอัทบูปป,ป,าปาติกานินญานิจังธรรมวรังปฏิจเตสเพปิทุกขัสสะกรณตุสังขยังทาตุจิรังสตังธรรมโมสัตธรรมมัทธาจะปุคราสังโคโหตุสมัคโควะ อัธายะจะหิตายะจะอัมเหระขะตุกสัตธร,รมโมสัพเพปิธรรมะจาริโนโวุทิงสัปปาปุเนยามะธรรมมอริยัปะเวทเตปบทที่21บทสวดสัพพะปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเสปุญยศิธานิกะตัสสะ ยานันยานิกตานิเมเตสันจะพาคิโนโหนตุสัตตานันตาบปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฐาเมจาปะยะทิฐาวาอันเยมัชชัตะตเวริโนสัตตาทิถันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกาปัจเจกะ จะตุโวการาสังสารันตาภาวาพะเวยาตังเยปัติธานำเมอนุโมทันตุเตสยังเยจีมังนับปะชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมัยาทินนานะปุญญานังอนุโมทะนะเหตุนาสัเพสัตตาสัทธาโหตุอเวราสุขชีวิโนเขมะปะทันจัก ปปูนตุเตสาสาสิชตังสุขาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและปิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง แลมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด แลจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรัตนาตราัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทางปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญท,ทางลูกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปร,โรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรโดอรํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุพักกิ่งวัตถุมงคลพัดกิ่งไพรีพินาศโดยมูลทิสมเด็จพญาณาสังวรวัตบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและจะจัดสร้างในอนาคตขอต้องเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระบริสและคัมมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จจากสิทธุประการเทินบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์จเจริญจิตภาวานาน ขอนอมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตสัทธาร่วมสดมน์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอย่งปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกกายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่อประสัคและมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยทัศน์สารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากระมฐานจเจริญปัญญายาณและ,จะเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันณะสุขะภารเทินขออนุโมทนาบุญกับขอบคัยยอดเศรษฐีทุกท่า